ไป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  ยกล้อหน่อยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทางตรงเนี่ยแหละยกล้อหน่อยโอ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้มอ้าย
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็สวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้เย่นะครับแล้วก็คลิปนี้เราอยู่กับ GTA V กันอีกแล้วนะครับก็อยู่กับใน mod ตำรวจนั่นเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับจ่าตั้มสุดหล่อกันอีกเช่นเคยนะครับกับ EP ที่ 417 นี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็แต่งตัวแบบนี้นะครับหมวกทองแบบนี้นะครับก็จะมาเป็นตำรวจสายตรวจกันนั่นเองนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนคนเดิมเลยนะครับนั่นก็คือจ่ามะนาวนั่นเองนะครับ โอเคนี่จ่ามะนาวก็เตรียมความพร้อมนะครับโอ้โห โอเคสำหรับรถนะครับ สายตรวจวันนี้นะครับก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ อันนี้มันก็เป็นรถ mod ปกตินะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็น โมเดลตำรวจนะครับถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงนะครับตอนนี้ตำรวจไทยเนี่ยมอเตอร์ไซค์มันก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับจะใช้เป็น Honda ADV นะครับแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้แต่งแบบว่าแนวตำรวจนะครับแบบว่าเป็นรถเดิมๆเลยอ่ะคุณผู้ชมนะครับรถออกจากศูนย์อะไรอย่างนี้เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปหาร้านนะครับแบบว่ารับทำเปลี่ยนสติกเกอร์อะไรประมาณนี้นะติดไซเรนอย่างนี้เนาะ โอเคแล้วก็ป้ายทะเบียนนะครับกไก่ขอไข่นะครับ1354กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตำรวจสายตรวจจับ ประมาณนี้ละกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวจับมะนาวขึ้นรถมา นี่โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนเดี๋ยวทำการเข้าวอวิทยุตำรวจก่อนละกันเนาะ เพื่อทำการรับแจ้งเหตุคราวนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะโอเคแล้วก็ส่วนตัวไฟไซเรน มันไม่มีให้ นะครับพี่ลืมเปิดไอตัวแผงควบคุมเลย โอเคเปิดแผงควบคุมละนะมันไม่มีไฟไซเรนนะครับ ใส่ได้แต่เสียงอย่างเดียว ประมาณนี้แหละกันเนาะแล้วก็คันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ Honda ADV นะครับเดี๋ยวยกล้อให้ดู1 2 3เอ๊ะเดี๋ยวจ่ามะนาวจับเอวจ่าตั้มเอาไว้ดีๆนะจุ๊บโอ้โหยกแล้วนี่เป็นไง โอ้โห สรุป จ่าจะเป็นเด็กแว้นหรือว่าจะไปจับเด็กแว้นวะเนี่ย นี่แล้วก็เดี๋ยวขับรถชิวๆนะครับรอเหตุการณ์เข้านะครับโทษทีครับฝ่าไฟแดง
Officers need extra units on Little Bighorn Avenue. In La Mesa.
โอเคครับรับทราบตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับปุ๊บเราก็กดรับเลยนะครับ แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์เรากำลังไป ไป สายตรวจอยู่ใกล้ๆนะครับเราไปตรงจุดเกิดเหตุก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราได้รับแจ้งเข้ามานะครับว่าดูเหมือนว่ามีผู้ต้องสงสัยนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อด้านหน้ามีรถตำรวจจอดอยู่ด้วยนะครับ อุ๊ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้รถโค้กคันนี้นี่ให้ตาย ไปไหนแล้ววะ อ๋อเขาวิ่งไปทางนู้นแล้วนะครับ น่าจะเป็นคนไร้บ้านหรือเปล่านะครับแต่งตัว โอเคนี่เลย
Need a unit to respond to a subject resisting officers
แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ตอนนี้เราเจอผู้ต้องหาแล้วนะ
on South Avenue.
ครับกำลังวิ่งอยู่ทางเท้านะครับ
In West Vinewood.
ไอ้หนุ่มหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดหยุด หยุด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 โอเคแล้วก็ดักด้านหน้าเลยโอเคเขาวิ่งกลับเขาวิ่งกลับ หยุดเดี๋ยวนี้หยุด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 เฮ้ยระวังรถโอ้โหรถเกือบชนหยุด ชนให้เลยเต็มเต็ม โอเค taser taser หยุดหยุดอึ๊บ taser หยิบขึ้นมา เอ้ยไม่โดนไปเร็วจ่ามะนาวนี่วิ่งแข่งกันเลยนะครับ เฮ้ยจ่ามะนาวมันจะแซงผมว่ะเฮ้ยไม่ให้แซงหรอก
Heading east. Copy suspect on foot.
จ่าตั้มต้องจับ คนร้ายให้ได้เป็นคนแรกนะครับ
In the Strawberry area.
ได้แบบว่ามีผลงานหน่อยนะวันนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้หนุ่มเอ็งจะวิ่งไปไหนวะ เอ้ยเหนื่อยแล้วเนี่ย หยุดหยุด
Take 246.
หยุดเดี๋ยวนี้ โอเค ทำการใช้ปืนยิง โอเคล้มล้ม จ่ามะนาว taser taser อีกที นั่นแหละ หยุดหยุดโอเค taser
Heading east.
นี่ไงโดนเต็มเต็ม
On Capitol Boulevard.
ชักดิ้นชักงอเลย
In La Mesa.
นอนลงไป นอนลงไป ก้มหน้าก้มหน้า นอนลงไปแล้วก้มหน้าโอเค จับใส่กุญแจมือเลยอ๋อทำไมเขาตัวชักวะเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้เราก็จับผู้ต้องหาได้เรียบร้อยนะครับ โอเค code 4นะครับแล้วก็ทำการแจ้งตรวจสอบบุคคลก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเรียกรถพยาบาลให้เขาแล้วกันนะเพราะว่าเรายิงใส่เขาโอเคใบขับขี่หมดอายุแต่ว่าเขาไม่ได้ขับรถนี่ แล้วก็ทำการค้นตัวกันไหนขอทำการค้นตัวนะครับ ดูหน่อยสิในตัวมีของกฎหมายอะไร โอเคก็ไม่เจอของกฎหมายอะไรนะครับมีแค่ถุงคริสตัลสีฟ้าแล้วก็อะไรอะเศษผงสีขาวแต่ว่าเศษผงสีขาวจะเป็นไอซ์หรือเปล่านะครับก็ต้องเอาไปตรวจสอบอีกที โอเคทำการทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวให้จ่ามะนาวจัดการแล้วกันเอ้ยคุณครับรบกวนช่วยเดินออกด้วยนะครับ ออกจากตรงนี้ด้วยครับ Thank you โอเคครับ 0% แล้วก็ทดสอบสารเสพติดด้วยอ่ะ จ่ามะนาวอีกที แล้วก็รู้สึกว่าตรงกระเป๋าเสื้อเรานะครับ จะใส่มีที่ใส่ iPhone ด้วยนะ ใส่โทรศัพท์ โอเคครับผลก็เป็นลบนะครับแล้วก็ทำการ บันทึกคดีผู้ต้องหาก่อน โอเคเอาอายุ 45 นะครับใบขับขี่หมดอายุมาประมาณ200 กว่าวันแล้วนะครับแล้วก็สร้างรายการจับกุมเลย สารเสพติดไม่เจออาวุธไม่เจอนะครับอาชญากรรมที่ไม่รุนแรงเดี๋ยวขอดูแป๊บว่ามีอะไรบ้าง ใส่ อันนี้ไปแล้วกันนะรบกวนความสงบ แล้วก็ต่อต้านการจับกุมนะครับวิ่งหลบหนี โอเคนี่เป็นอาชญากรรมรุนแรงอื่นๆขอดูแป๊บหนึ่งนะว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ อันนี้การโจรกรรมอันนี้การจู่โจมอันนี้การฆาตกรรมนะครับไม่เกี่ยวอ่ะใส่ประมาณนี้กันนะแล้วก็ส่งค่าปรับไปเลยเรียบร้อย
Onto a possible
โอเคครับแล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวทำการเรียกรถพยาบาลให้เขาละกันเนาะ แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถพยาบาลนะครับเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับเปลี่ยน
Package 18
อ๋อตอนนี้เหมือนว่าเลือดคุณนี่ไหลไม่หยุดเลยนะ
At 1929.
โอเคเดี๋ยวทำการนั่งคุกเข่าไปก่อน
Capitol Boulevard.
ทางนี้เลยครับทางนี้เลยทางนี้เลย ทางนี้เลยครับ โอเคจ่ามะนาวทำการกลับไปที่รถของเรากันดีกว่านะครับรถก็จอดโคตรไกลนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงละเที่ยง 45นะครับ ไปวิ่งกลับไปที่รถของเรากันดีกว่า โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบการเป็นตำรวจแบบนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง EP ที่ 417 กันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า EP ต่อๆไปนะครับเราจะเป็นตำรวจแบบไหนแล้วก็ใช้รถอะไรแบบไหนจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ติดตามกันดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปรับจ่ามะนาวก่อน โอ้โหแล้วดู โอ้โหสุดยอดเลยไม่เดินมาต้องให้มารับยืนเก๊กหล่อด้วย โอเคขึ้นมาขึ้นมา แหมเมื่อกี้ยืนกอดอกเลยนะฉันเห็นนะ โอเคตอนนี้รถพยาบาลไปเรียบร้อยนะครับ
Unit 7-8, are you on the Respond for a stolen vehicle? More will follow on Popular Street.
โอเคครับรับทราบอ่ะแล้วก็กดรับเลยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีภารกิจอยู่ทางด้านขวานะครับ ไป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  ดูเหมือนว่าจะเป็นรถยนต์นะตอนนี้เขากำลังขับมาทางนี้โอ้เป็นรถเฟอร์รารี่นะครับโอเคเขาเห็นตำรวจนะครับสายตรวจเลยวนตีกลับไปนะครับแจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ตอนนี้เราเจอรถหรูเฟอร์รารี่นะครับสีเทานะครับอยู่ตรงแถวๆโรงงานนะครับขอ air support ด้วยนะครับ
We have units requesting air support.
ไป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  ไปรถอาจจะถูก ขโมย มาก็ได้
More to follow.
นะครับ
In Cypress Flat.
ทำการติดตามไล่ล่าก่อน ถ้าเป็นเจ้าของจริงนะครับคงไม่ขับรถหวาดเสียวแบบนี้หรอกนะก็ต้องห่วงรถตัวเองกันบ้างแหละ แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมเพิ่มด้วยนะครับ
Suspect is heading south direction, doing 60 miles per hour.
จอดรถด้วยครับ โอ้ยตอนนี้ เขากำลังมุ่งหน้าไป
In Cypress Flat.
ตรงท่าเรือนะครับขนส่งสินค้า ตอนนี้มีเพื่อนเราดักอยู่ด้านหน้านะครับ2คันนะครับ โอเคสกัดหน่อย ตอนนี้เขาขับรถขึ้นบนสะพานแล้วนะครับไปไปไปยกล้อไปหนึ่งทีเฮ้ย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 โอ้โหชนท้ายเลย ดักไว้อุ้ยโอ้โห ขับรถปาดซ้ายปาดขวาอุ้ยเพื่อน ตกใจ ตกใจหมดเลยนะครับเฉียว โอเคตอนนี้เพื่อนเราเบียดนะครับอุ้ยไปต่อว่ะ ดูเหมือนว่ากันชนด้านหลังเขาหลุดแล้วนะจังหวะนี้ เขาพยายามยังขับไปต่อนะครับด้านหน้ามี ด่านนะครับด่านผ่านทางนะครับ ชนไหม นั่นไง ชนเต็มๆเลยไอ้ที่กั้น
Dispatch, suspect wrecked out.
ไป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 เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับ
No, still going.
อุ้ย
Copy, wrecked out, still driving.
โอ้โห โคตรเท่นะครับแล้วดูเรือนไมล์ดิเรือนไมล์มอเตอร์ไซค์มันขึ้นอยู่นะว่าวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไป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  เดี๋ยวขอกำลังเสริมนะครับมอเตอร์ไซค์ด้วยละกันเนาะ อยู่ไหนวะ นี่ไง police bike นะครับแจ้งศูนย์แจ้งศูนย์เราต้องการกำลังเสริมมอเตอร์ไซค์เพิ่มเข้าพื้นที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
Copy, I'll send a unit your way. Any unit available? On Buccaneer Way, near the terminal area.
โอเคตอนนี้เขากำลังกลับออกไปนะครับโอ้โหชนที่กั้นอีกแล้วนะ ไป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  ยกล้อหน่อยโอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทางตรงเนี่ยแหละยกล้อหน่อยโอ้ยโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้มอ้าย อย่าบอกนะ รถพังวะเนี่ยอ๋อนึกว่ารถพัง ให้ตายสิ ไม่น่าเล่นอะไรแผลงๆเลย ไปครับไปครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนตั้งด่านสกัดจับดีกว่านะคุณผู้ชม โอเคนี่เลยนะครับวางตะปูเรือใบนะครับหรือว่า spike trap นะครับ แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ช่วยวาง spike trap ดักด้านหน้าด้วยนะ ครับเปลี่ยน
Heading north on Popular Street in Cypress Flat.
ทันไหม นี่แหละจังหวะนี้ เรียบร้อยยางแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรถเสียหลักนิดนึง เฮ้ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยรถเบนซ์ แล้วไม่หลบให้ด้วยนะ ตอนนี้เขากำลังผ่านสน.นะครับ ท้องที่ของเรานะครับ ไปเร็ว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  ตอนนี้ยางเขาแตกแล้วนะครับเขากำลังขับบดอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็รอให้เขาเสียหลักอย่างเดียวนี่ไง
Heading east,
ลงจากรถ
doing 50 miles per hour.
อี ลงจากรถ ให้ตายสิเขาเนี่ยขับ ไปต่อนะครับ
In La Mesa.
ไอ้เวนเอ้ย มันขับรถชนมั่วเลยนะครับทำลายทรัพย์สินส่วนตัวนะครับของประชาชนทั่วไปนะ จอดรถ จอดรถเดี๋ยวนี้หยุด
Heading north,
หยุด
doing 60 miles per hour.
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
In La Mesa.
จอดรถไอ้หนุ่ม โอ้โหเอาปืนจ่อขนาดนี้มันยังไม่ยอมหยุดอีก ให้เรายิงยางมันก็เอ้ยแต่ว่ายางมันแตก4เส้นเลยนะครับเฮ้ยเอ้ยให้ตายสิเบียดตำรวจเหรอ
Suspect is heading west. Miles per hour.
นี่ยิงให้เลยนะครับโอ้แล้วเมื่อกี้ใครยิงสวนกลับมาวะอุ้ย
In Alta.
มีเสียงปืนด้านหลังนะครับให้ตายสิ โอเคเขาเสียหลักแล้ว หยุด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  โอเคเสียหลักหยุด โอ้ยิงโคตรยากเลย โอเค จ่ามะนาวช่วยหน่อยดิจ่ามะนาว หยุด ลงจากรถ ลงจากรถ ช้าๆชูมือขึ้นชูมือขึ้นอย่าวิ่ง โอเค นอนลงไปเอามือไขว้หลัง โอเคไม่เอามือไขว้หลังก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็ทำการจับใส่กุญแจมือเลย โอเคครับเรียบร้อยโอ้โห การไล่ล่านะครับอันยาวนานนะก็สิ้นสุดลงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการชะลอพื้นที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปขยับรถมอเตอร์ไซค์เราก่อน โอ้โห รถเราเป็นรอยเลยไอเวนเอ้ย โอเคครับแล้วก็ทำการคุมตัวนะครับผู้ต้องหาคนนี้มาไว้ข้างทางก่อนเลยโอเคเดี๋ยวจับมะนาวยืนเฝ้าเขาก่อนนะแล้วก็ส่วนรถ เฟอร์รารี่นะครับแล้วก็จอดแอบๆนิดนึงนะครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวทำการแจ้งตรวจสอบนะครับประวัติรถก่อนเลยนะครับ ป้ายทะเบียนหลุดไปแล้วอ่ะด้านหลังนะ ครับ
Copy, stand by.
โอเคนี่ไง
8 5 Lincoln, Zebra, Nora, 4 4 8. Plate is clear, no warrants.
ไม่มีทะเบียนนะครับแล้วก็เจ้าของที่ไม่รู้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ทำการ ค้นรถได้เลย ไหนดูหน่อยซิ โอเคครับก็ไม่เจออะไรเลยนะเบาะด้านหน้าไม่เจอเบาะด้านหลังก็ไม่เจอแล้วก็หลังรถก็ไม่เจอนะครับมีแค่รองเท้าแตะแล้วก็ หมวกคาร์บอยหรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเรียกรถยกเลย แจ้งศูนย์ครับแจ้งศูนย์ช่วยส่งรถยกนะครับมารับรถหลุดด้วยนะครับเปลี่ยน
On San Vitus Boulevard.
รบกวนนะครับช่วยเดินออกจากตรงนี้ด้วยนะครับ มันเยอะไปแล้วเนี่ยเกะกะมากเลย โอเคแล้วก็จะตรวจสอบบุคคลกันเลยนะครับ ใบขับขี่มีไหมเนี่ยพ่อหนุ่ม โอเคใบขับขี่มีนะครับแล้วก็ทำการค้นตัวกัน ตอนนี้เราก็กำลังค้นตัวนะครับเจออะไรไหมโอเคมีไฟฉายกางเกงชั้นในแล้วก็กล้องนะครับไม่เจอของกฎหมายในตัว ทำการทดสอบสารแอลกอฮอล์ด้วยนะครับอ่ะ จับมะนาวจัดการ โอเคครับ 0% แล้วก็ทำการทดสอบสารเสพติดด้วยนะครับ
Yeah, this is 99. Getting statements from 6 witnesses. It's gonna be a while here, so
มีไหม
advise when I get to it.
สารเสพติด โอเคครับสารเสพติดก็เป็นลบนะครับไม่เจอนะครับแล้วก็ทำการ บันทึกคดีผู้ต้องหาได้เลย อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอุ้ยอายุ20เองนะครับ แล้วก็สร้างรายการจับกุมเลยเกี่ยวกับการจราจรและกันนะแล้วก็ขับรถประมาทหวาดเสียวย้อนศรหลบหนีการจับกุมออกจากที่เกิดเหตุขับรถประมาทแล้วก็ใช้ความเร็วในการหลบหนีด้วยนะครับส่วนทรัพย์สินคุณก็ ทำลายทรัพย์สินสาธารณะแล้วก็ส่วนตัวนะครับแล้วก็สารเสพติดไม่เจออาวุธไม่เจอนะครับแล้วก็การโจรกรรม ขโมยรถงัดรถ นี่ส่งค่าปรับไปเลยเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวขอกำลังเสริมให้เพื่อนรับตัวไปนะครับ วันหนึ่งวอ2ครับขอกำลังเสริมมารับตัวผู้ต้องหาไปด้วยนะครับตรงสี่แยกเลยครับเปลี่ยน
Burton.
โอเคเดี๋ยวรบกวนหน้าคุกเข่าไปเลย ตอนนี้เราก็เรียกรถขนส่งนะตำรวจมาแล้วนะครับนู่นเลยกระบะโตโยต้านะครับ โอเคตอนนี้ตำรวจผู้หญิงนะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค นำตัวไปฝากขังได้เลยนะเดี๋ยวส่วนประวัติก็ไปเช็คที่สอนอเอาอ๋อตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงพอดีเลยนะครับไป ทำการกลับไปที่สอนอก่อนนะแล้วก็ไปออกเวรพักผ่อน มาขึ้นมาจ่ามะนาวไป let's go นะครับ ซิ่งไปเลยยกล้อหน่อย ตอนนี้เราก็ทำการซิ่งนะครับมาถึงที่สอนอที่เดิมเรียบร้อยนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสอนอเลย โอเคเดี๋ยวจอดรถเอาไว้ตรงนี้ละกันเนาะโอเค อุ้ย
All units, all units, we are getting several shot spotter alerts.
อุ้ย อุ้ย
Please dispatch
ไม่เป็นไรใช่ไหม
call.
โอ้ยให้ตายสิโทษทีโทษทีจ่า
Davis Avenue, near Maze Bank Arena.
มะนาวอ๋อรถมันชอบเป็นแบบนี้แหละรถอะ โอเค มานี่เร็วจ่ามะนาว อ้าว สงสัยบั๊กไปเลยมั้งเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวให้จ่ามะนาวเขายืนอยู่ตรงนั้นละกันเนาะโอเคแล้วก็เดี๋ยวส่วนจ่าตั้มเนี่ยก็ไปออกเวรแล้วก็พักผ่อนกันแป๊บนึงแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเข้าเวรตอนช่วงดึก ดึกแล้วโอเค จ่ามะนาวมานี่เร็วตามมาตามมาแล้วก็ไปที่รถของเราดีกว่านะครับโอเค มาหวังว่ารถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับคงไม่ล้มทับอีกแล้วนะ ขึ้นมาขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาดึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยากาศก็เปลี่ยนไปนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปลาดตระเวนนะครับแถวๆนี้เหมือนเดิมนะครับ
The subject brandishing and firing a weapon. Also getting shot spotter alerts at this location
โอเคครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีเหตุ ยิงนะครับ
on Innocence Boulevard.
โอเคครับรับทราบสาย
In San Andreas,
ตรวจอยู่ใกล้ๆกำลังเข้าไปนะครับเปลี่ยน
respond code 3.
โอเคเดี๋ยวนะพี่ลืม เปิดแผงควบคุมอีกแล้ว โอเคไปแล้วก็รีบไปกันเลย แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์เรากำลังเข้าเพื่อที่เพื่อตรวจสอบเปลี่ยน มันต้องเข้าทางไหนอยู่เนี่ย ตรงนี้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ตรงนี้นะ สายตรวจมาแล้วอุ้ยอุ้ยลงลงลงอุ้ย จ่ามะนาวเอ้ย แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์มีเหตุยิงมีเหตุยิง ลุกสิอ้าวเรียบร้อย ลุกไม่ได้ จ่ามะนาวสู้มันจ่ามะนาว โอ้โหปืนลูกโม่ปะเนี่ยเอ้ยลุกแล้ว
Attention Palm Harbor units. Fire
cover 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 ไว้
stolen
ทิ้งปืนทิ้งปืนเอ้ย จ่ามะนาว อุ้ยด้านหลังเข้าด้านหลังเข้าหลังก็เข้า เอ้ยจ่ามะนาวระวังระวังหลังเข้าหลังเข้า เอ้ยอีกแล้วเอ้ย มันมาจากไหนวะทุกทิศทุกทางเลย อุ้ยเพียบเลยว่ะ แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ขอกำลังเสริมเพิ่มด้วย
Need an officer to respond for any tactical fluid.
โอเค ขอกำลังเสริมเพิ่มแล้วนะจังหวะนี้
Unknown suspect
จ่ามะนาว
San Andreas.
สู้มันจ่ามะนาว โอเคตอนนี้เราลุกได้แล้วเฮ้ยนี่ไงทิ้งปืน ทิ้งปืนทิ้งปืนทิ้งปืน เอ้ยโดนอีกแล้วอ๋อมันอยู่ไหนวะทางขวาปะ ด้านหลังโอ้โหมันยิงกดเอ้า ไม่นะจ่ามะนาว เอ้ย แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะเนี่ย
Stopping on Central Way
เอ้ย
on Innocence Boulevard.
โอ้โห โดนยิงยับยับเลยว่ะ
San Andreas.
โดนยิงกดโดนยิงกดตอนนี้ เราเรียกกำลังเสริมมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอ air support หน่อยแล้วกันเนาะ
We have units requesting air support. More to follow.
เพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อยเพื่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยไม่โดนเลยแม่งหมดแม็กไม่โดนสัก นัดเลย อุ้ยหงุดหงิดแล้วนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันยิงกด <laughs> ลุกไม่ได้เลย สักนัดดิเอ้ย มันยังเหลืออยู่เลย โอเคตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์ ส่องไฟให้แล้วเห็นละเห็นละอยู่นี่เองอยู่นี่เอง โอเคเช็คด้านนี้ ตอนนี้จ่าตั้มนะครับเลือดออก ไหลไม่หยุดเลย โอเคเก็บปืนก่อน ไม่นะทำใจดีเอาไว้โอเคเดี๋ยวทำการเรียกรถ พยาบาลก่อนเลยแล้วกันเนาะ แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ช่วยส่งแพทย์ฉุกเฉินนะครับเข้าที่เกิดเหตุด้วยนะครับมีตำรวจได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับเปลี่ยน
1950. Innocence Boulevard. In San Andreas.
ตอนนี้เราก็ได้รับบาดเจ็บนะครับให้ตายสิ เหตุโคตรวุ่นวายเลย แล้วด้านนอกสภาพเป็นยังไงวะเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นชาวแก๊งนะที่มันอยู่แถวๆนี้นะครับมันมาแบบว่าเพิ่มนะครับกำลังเสริมเพิ่ม คุณหมอครับคุณหมอ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ โอเคตอนนี้คุณหมอก็เอากล่องพยาบาลมาให้นะครับ อ๋อทางนู้นเลยครับ อ๋อ โอเค นี่แล้วก็ส่องไฟฉายหน่อยละกันนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะ ฟื้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็กำลังดูอาการอยู่นะครับเลือดนี่สาดเต็มพื้นเลยนะครับไม่นะจ่ามะนาวแกเพิ่งมาทำงานกับฉันไม่กี่วันเอง อย่าเป็นอะไรนะตอนนี้ก็กำลังทำการ CPR อยู่นะครับ เฮ้ยคอยฟื้นลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยการ CPR ล้มเหลวนะครับ
This is why I drink.
โอ้ my god จ่ามะนาวไม่เอ้ยฉันบอกแกแล้ว
Hope we got here in time.
เฮ้ยจ่ามะนาว โอเคตอนนี้เราเสียจ่ามะนาวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเรียกรถเก็บศพเลยนะครับ
325 following up on that.
แจ้งศูนย์ช่วยส่งรถเก็บศพนะครับเข้าไปที่เกิดเหตุด้วยนะครับเปลี่ยน
San Andreas.
ให้ตายสิ ไอ้พวกนี้นี่ กระทืบศพซ้ำได้ไหมเนี่ย มึงฆ่าเพื่อนกูนะมึงฆ่าเพื่อนกู นี่ไม่มีใครเห็น ตอนนี้รถเก็บศพอยู่ไหนวะเนี่ย ทางนี้เลยครับ โอเคอ่ะดึงมาเลยเอ้าวาร์ปหายไปไหน เอ้า หายไปไหนนี่ What เอ้า โอ้ยกระแทกกูเต็มๆเลย ไปเลยครับไปเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ทำการกลับไปที่สอนอละกันเนาะ ให้ตายสิ วันนี้เราตื่นแต่เช้านะครับมาทำงานกับเพื่อนนะครับนั่งมอไซค์กันมานะครับ2คนนะแต่ว่าเลิกงานกับ ออกเวรนี่คนเดียวว่ะเฮ้ย เสียใจมากๆเลยนะครับ
Respond for an arson attack.
ตอนนี้เราก็กลับ มาอยู่กันที่สอนอเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามีภารกิจเข้ามานะครับแต่ว่าเรายังไม่รับละกันเฮ้ยรอบนี้มอไซค์ไม่ล้มว่ะเวลาจอดมันต้องแบบว่าหักล้อไปทางขวานะครับแล้วก็กดลงจากรถ
More to follow.
เพราะว่าถ้าเกิดว่าหักล้อไปอีกด้านนึงมันจะล้มเลย โอเคแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าที่จ่าตั้มนะครับไปพักผ่อนก่อนละกันนะ เอ้ยไม่เนื้อไม่ตัวมาก
Experience available to attend.
ๆโอเคครับก็ไปบ้างครับสำหรับ GTA V ตำรวจคลิปนี้นะครับกับการมาเป็นสายตรวจหมวกทองนะครับกับรถมอเตอร์ไซค์ ADV นะครับ Honda นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวส่วน EP หน้านะครับจะมาเจอกับเหตุการณ์อะไรละหรือว่าจะพาเพื่อนมาด้วยหรือเปล่านะครับเพื่อนคนใหม่นะก็ติดตามกันดูนะครับ EP หน้าเลยส่วนคลิปนี้ก็ฝากไปด้วยละกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยละกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน จุ๊บจุ๊บ